วันนี้ลูกค้ามารับรถ แต่ว่าลูกค้ามีแท็กซิ่งโดยการที่ว่ากดขอสินเชื่อทางแอป สองหรือสาม รอบเนี่ยผมจำไม่ได้ แต่ออกรถได้ก็เดี๋ยวมาฟังจากปากลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ สอบถามนิดนึงของพี่นี่อาชีพอะไรนะครับผม
ค้าขายอาหารตามสั่งค่ะ
แล้วร้านนี่ใหญ่ไหมพี่
ไม่ถือว่าใหญ่นะคะ
คือเป็นร้านทั่วๆไป รู้จักที่นี่ได้ยังไงครับ
อ๋อมีน้องเขาเคยมาออกที่นี่ค่ะเขาว่าบริการดี
คือมีลูกค้าเก่าพามานะฮะแล้วพอไม่เห็นรถตัวจริงแล้วเป็นไงบ้างครับ
ค่ะใช่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ตามคำล่ำลือ
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วเซ็นสัญญาเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
ไม่เสียค่ะ
แล้วทีนี้ของลูกค้าเนี่ยเห็นว่าเคยขอสินเชื่อทางแอปกี่ครั้งครับ
สามครั้ง
ตอนเซ็นสัญญาลูกค้าก็เลยไม่มั่นใจว่าเรื่องจะผ่านหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่คิดไม่ฝันว่าเรื่องมันจะผ่านแล้วพอตอนเจ้าหน้าที่โทรไปแจ้งว่าเรื่องผ่านเรียบร้อยแล้วนะอะไรเงี้ยลูกค้ามีความรู้สึกยังไง
ค่ะ ดีใจมาก
ดีใจมาก ผมคนขายผมก็ไม่คิดว่ามันจะผ่านเหมือนกัน
<chuckles>
<laughs> นะฮะแล้วทีนี้มีอะไรจะฝากถึงลูกค้าที่ว่าเขาจะมองหารถแนะนำยังไงบ้างครับผม
อ๋อ ที่นี่ดีมากเลยค่ะช่วยช่วยเหลือเต็มที่
แล้วการบริการเป็นไงบ้างครับ
ดีมากค่ะ
ลูกค้าออกรถคันนี้ไปรับรถคันนี้ไปแล้ว ก็ขอให้การค้าเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ